ซิทอัพมาตั้งนานทำไมเจ้ากล้ามท้องตัวดีไม่ยอมโผล่มาให้เห็นสักที เพื่อนๆเคยมีคำถามนี้เกิดขึ้นกับตัวเองบ้างไหมคะ วันนี้ต่ายมีคำตอบค่ะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยมีซิกแพคกันทุกคนเลยล่ะค่ะ แต่ว่าปัญหาก็คือว่าเรามีไขมันสะสมตรงหน้าท้องทำให้ไขมันนั้นปกคลุมหน้าท้องของเราเอาไว้ทำให้เจ้าซิกแพคสวยๆของเราเนี่ยไม่โผล่มาให้เราเห็นสักทีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ต่ายมีเทคนิคนะคะ จะทำยังไงเพื่อจะสลายไขมันตรงพุงนั้นออกไปให้เจ้าซิกแพคของเราโผล่ออกมาให้เห็นนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อย่างข้อหนึ่งเลยก็คือให้เราตัดน้ำตาลนะคะ คือตัดไปเลยนะคะ อย่างที่ต่ายเคยสอนไว้ในคลิปเก่าๆนะคะ คือเจ้าน้ำตาลตัวดีเนี่ยพอมันเข้าไปในร่างกายเราแล้วนะคะ ถ้าเรานำไปใช้ไม่หมดนะคะ ฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยจะเอาน้ำตาลไปเก็บสะสมในรูปไขมัน ซึ่งมันก็จะเก็บในส่วนต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นพุงของเรานั่นเองค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือ ลดการทานแป้งนะคะ เพราะว่าการที่เราทานแป้งลงไป แป้งส่วนเกินที่ร่างกายใช้ไม่หมดก็เหมือนเดิมค่ะ ถูกสะสมเป็นไขมันปกคลุมพุงเราอีกแล้วค่ะ อย่างที่สามนะคะ คือทานโปรตีนให้ถึง เพื่อนๆทราบไหมคะว่าจริงๆแล้วร่างกายของคนเรานะคะ ต้องการโปรตีนนะคะ ปริมาณอย่างน้อย หนึ่ง เท่าของน้ำหนักตัว โดยมีหน่วยเป็นกรัมนะคะ อย่างเช่นต่ายน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ต่ายก็ต้องทานโปรตีนอย่างน้อย ห้าสิบ กรัมนะคะ ซึ่งพอเราทานโปรตีนไม่ถึงจะเกิดอะไรขึ้นคะ มันก็จะทำให้เราหิว อยากกินจุกจิก อยากกินโน่น อยากกินนี่ รู้สึกว่าทานข้าวลงไปแล้วก็ยังไม่อิ่ม นั่นเป็นเพราะว่าเราทานโปรตีนยังไม่ถึงนะคะ แต่ถ้าเราทานโปรตีนถึงแล้วนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นานขึ้นนะคะ ลดอาการอยากอาหารจุกจิก แล้วเจ้าโปรตีนที่ร่างกายเราได้รับเนี่ย ก็จะถูกนำมาเสริมสร้างเป็นกล้ามเนื้อได้อีกด้วยนะคะ ก็คือเจ้า six pack ของเรานี่เองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราทำสามข้อแรกไปแล้ว เราค่อยไปเริ่มปั้นกล้ามเนื้อหน้าท้อง เราค่อยไปเริ่มซิทอัพหรือทำท่าต่างๆ ที่จะช่วยให้เจ้า six pack ของเราเนี่ยแสดงตัวออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะ การคุมอาหารและการทานปริมาณโปรตีนให้ถึงเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ส่วนเจ้ากล้ามท้องของเราเนี่ยนะคะ หลักๆแล้วนะเขาก็มีทั้งหมด สี่ มัด ซึ่งเวลาเรา train เขาเนี่ยเราก็ต้อง train ให้ครบทุกมัดนะคะ ซึ่งการจะ train กล้ามเนื้อโดยการโฟกัสนะคะ หรือว่าเจาะจงไปที่กล้ามเนื้อมัดนั้นๆเนี่ยเราจะต้องรู้ด้วยนะคะว่ากล้ามเนื้อมัดนั้นๆเนี่ยทำหน้าที่อะไร เวลาเรา train เราถึงจะได้ train เขาให้ครบทุกมัดนะคะ ซึ่งนะคะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ต่ายมีสอนในคอร์สลดไขมันของต่ายนะคะ ซึ่งกำลังทำการสอนอยู่ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะรู้วิธีการปั้นกล้ามท้องนะคะ ให้ตรงจุดนะคะ เพื่อไม่ต้องให้เสียเวลามาปั้นเองผิดๆถูกๆก็สามารถติดต่อมาที่ inbox ของต่ายได้เลยนะคะก็มีคำถามอะไรก็สามารถปรึกษาได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย